ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชล คนอีสาน มื้อนี้ หนุ่มเมืองชลก็ จะมา ทักทาย ทักทายสวัสดีสบายดีพี่น้องผู้ที่อยู่ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศ หนุ่มเมืองชล ก็ จะมาขอบ พระคุณ ขอบคุณ หรือว่าขอบพระคุณเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ ยอด ยอดติดตามหรือว่ายอด ซับสไครบ์ เนาะครับเนาะ สำหรับ พี่น้อง ทุกคนผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องหนุ่มเมืองชล คือ หนุ่มเมืองชลดีใจหลาย ที่มีแฟนคลับ Fc เข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาเบิ่งคลิปหนุ่มเมืองชล กัน อย่าง หลาย ครับอย่าง เดี๋ยวนี้คือ เป็นว่า มีแฟนคลับแล้วครับ จากที่บ่เคยมีแฟนคลับก็มี คือหนุ่มเมืองชล บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป เปิดช่องมากะ หลายปีแล้วครับแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป เพราะว่าบ่ บางครั้งก็บ่สะดวกในการทำคลิป คลิปก็บ่ออกมาบ่ บ่สวยงามเนาะครับเนาะ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ด เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดไปแหน่นิดหน่อย บางครั้งก็ทำอาหารทำกับข้าวว่างบ่ได้ไปไส อยู่ในบ้าน ทำงาน ก็หนุ่มเมืองชลก็เฮ็ดงาน ประจำครับเฮ็ดงานก็คือสิเห็น ตาม อันนี้แหละครับ ก็ยาก คันมีลูกค้าก็ยาก งานหนุ่มเมืองชลก็เป็นงานรับตัดสูท ครับ ก็เป็นโรงเปิดเป็นโรงงานตัดสูท ก็ คือว่า บ่มีลูกน้องก็ลำบากครับช่วงนี้ นะครับเห็นบ่ครับ บ่มีลูกน้อง ก็ ถือว่าเป็นการลำบากเฮ็ดงาน คัน พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ คันมาพัทยาก็ ติดต่อหนุ่มเมืองชลมาได้ครับ หนุ่มเมืองชลตัดสูท กางเกง เสื้อกั๊ก เสื้อสูทครับ เป็นเสื้อสูท ครับ คือจังซี่ครับ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เป็นเสื้อสูท สูทฝรั่งนั่นล่ะส่วนมาก อยู่อยู่พัทยา ก็ ตัดเย็บเอง ช่วงนี้ ลูกน้องก็ โควิดเอาไปกินเบิดอะครับ <laughs> โควิดมาลูกน้องก็กลับ ไปอยู่เขาเอิ้นหยังภูมิลำเนา เนาะครับเนาะ ลูกน้องก็กลับภูมิลำเนา ก็ไปอยู่ บางคนก็ไปเฮ็ดไร่ไถนา ไปทำมาหากินไปประกอบทำมาอาชีพ ของ ดั้งเดิม ก็ บ่ คันเขาจะ ย้ายกลับมามันก็เป็นการ กลับไปกลับมา เสียค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุ ตอนนี้ ก็ถือว่าเมืองกำลังเปิด กำลังเปิดได้ดี ขึ้นมา ลูกค้าก็เข้ามาหลายครับลูกค้าต่างชาติเข้ามาหลายส่วนมาก หนุ่มเมืองชล ทำงานก็ ต่างชาติ เป็นฝรั่งอิตาลีบ้างเป็นฝรั่งฮอลแลนด์ฝรั่ง อังกฤษ ฝรั่งรัสเซียส่วนมากก็รัสเซียล่ะครับเมืองพัทยา ก็เอา ก็สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็มาทักทาย ขอบคุณขอบอกขอบใจ อ่าเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เขามาติดตามผู้เขามาเยี่ยมชมคลิปหนุ่มเมืองชล ในช่วงนี้ ก็ ถือว่า เป็นอัน หยังก็ สิ่งตอบรับ ที่ดีครับ หนุ่มเมืองชลก็ เว้าบ่เก่งดอก <laughs> ก็ กำลังหัดเว้าครับ กำลังหัดทำ ก็ เป็นคลิปที่มาขอบคุณขอบพระคุณเนาะครับเนาะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ในประเทศหรือต่างประเทศ ที่ได้มาติดตาม เยี่ยมชมช่องหนุ่มเมืองชล ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดไป แล้วเฮาจะเดินไปพร้อมกันครับ อย่างแบบยาวนานเนาะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามหนุ่มเมืองชล หนุ่มเมืองชลก็บ่ลืมพระคุณ จะหาคลิปใหม่ๆ ที่เป็นที่มีสาระ มาตอบแทนพี่น้องคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอโทษขออภัยคำเบาไหลวาจาไหลที่บ่เหมาะสมสมควรก็ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อครับพี่น้องเด้อบางเทื่อกะมันก็อาจจะรวมโต บางเทื่อกะหนุ่มเมืองชลก็บ่ได้คิดก็เว้าไปตามอิหยังก็เคินลมปาก บางเทื่อก็ลมปากก็เว้าไปไปคิดจั่งใดคิดบ่หลายก็เว้าไปก่อนครับจั่งมาคิดทีหลังมันก็เป็นการบ่ดีเนาะครับเนาะครับหนุ่มเมืองชลก็บ่มีหยังหลายดอก มาเป็นคลิปมาขอบคุณหนุ่มขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนคลับสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า